ครับก็มีเรื่องจะมาขอบคุณพระเจ้ามาแชร์ให้พี่น้องทุกคนได้ฟังนะครับก็ ในช่วงปีใหม่ที่ผ่านมานะครับตัวของกัดเองก็ได้มีโอกาสกลับบ้านนะครับไปสังสรรค์กับครอบครัวที่ต่างจังหวัด นะครับก็ วันที่30ธันวาครับก็คือ คุณแม่กันเนี่ยเขาเป็นครูแล้วทีนี้วันที่30เนี่ยโรงเรียนของคุณแม่ครับเขาจะจัดงานเลี้ยงปีใหม่เฉพาะคุณครูจะไม่มีนักเรียนมาร่วมก็จะแบ่งเหมือนอารมณ์เหมือนเป็นโต๊ะคล้ายๆงานโต๊ะจีนงานเลี้ยงโต๊ะจีนอะไรเงี้ยครับก็จะมีเวทีใหญ่เลยเป็นงานเลี้ยงช่วงกลางคืนงานเริ่มประมาณ6โมงเย็นครับประมาณนั้นก็ แม่ก็ไปร่วมงานครับแล้วทีเนี้ยตัวโต๊ะจีนเนี่ยเขาก็จะแบ่งแต่ละสายชั้นว่าสายชั้นป.4 นั่งตรงนี้ป.5 นั่งตรงนี้ม.1 ม.3 นั่งตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยครับก็ไปนั่งกันแล้วเขาก็จะมีกิจกรรมจับฉลากกันของโรงเรียนซึ่งตัวฉลากเนี่ยครับมีหลายชิ้นมากๆแต่ว่าจะไม่ได้ทุกคน ถ้าคิดง่ายสมมติว่าคุณครูมีประมาณ50ท่านแต่ว่าของขวัญมีประมาณ30ชิ้นประมาณนี้ครับมันก็จะมีคนที่ได้กับไม่ได้ด้วยแล้วหนึ่งในรางวัลนั้นก็จะมีทั้งเครื่องใช้ไฟฟ้ามีทองคำ มีของเล็กๆน้อยๆเงินสดมีซองต่างๆประมาณนั้นครับซึ่งแม่กัดอยากได้ทองมากๆ <laughs> แต่ว่ายังไม่รู้มูลค่าทองนะครับว่ามันเท่าไหร่ ก็คือรู้แค่ว่าโอเคที่ไปเนี่ยอยากไปลุ้นรางวัลอยากไปได้ทองอยากไปเอาทองอะไรอย่างงี้ครับ ก็ไปร่วมงานกันแล้วตัวกัดเองก็ไปด้วยก็คือเหมือนไป นั่งให้กำลังใจคุณแม่เพราะว่าคุณแม่อยากให้ลูกไปด้วยอะไรเงี้ยครับแล้วทีนี้ ครอบครัวกัดมีลูก2คนก็คือมีกัดคนหนึ่งกับน้องสาวคนหนึ่งใช่ไหมครับ แม่บอกว่าอยากให้ลูกคนไหนคนหนึ่งไปใครสักคนแล้วทีเนี้ยน้องไม่ไปกัดก็เลยได้ไปแทน พอกัดไปร่วมงานกับแม่ปุ๊บ นั่งที่หน้าเวทีกันประมาณนั้นครับมันก็จะมีการแบ่งช่วงกิจกรรมมาคั่นในการจับฉลากด้วยซึ่งเราจะไม่ได้จับทีเดียว30ชิ้นเลยเราก็จะแบ่งเป็นทีละ5ชิ้น10ชิ้นประมาณนั้นครับก็ ตัวทองคำเนี่ยมันมีหลายรางวัลครับมีประมาณ 5-10 รางวัลถ้าจำไม่ผิดนะครับก็มีเยอะมีหลายคนที่ได้ซึ่งแม่อยากเป็นหนึ่งในนั้นที่ได้ทอง ก็ จู่ๆตอนที่กำลังนั่งกินกันอยู่แล้วก็จับฉลากรอบแรกอะไรเงี้ยครับยังไม่มีชื่อแม่แม่ก็หันมาหาเราที่เราเป็นคริสเตียนอะไรเงี้ยครับแม่ก็จู่ๆแม่ก็บอกเลยว่า โฟกัส อธิษฐานให้แม่หน่อยสิอธิษฐานกับพระเจ้าของกัสให้แม่หน่อยแม่พูดอย่างนี้เลยว่าอธิษฐานกับพระเจ้าของกัสเนี่ยให้แม่หน่อยแม่อยากได้ทองมากๆเลย <laughs> อะไรอย่างนี้กัสก็เลยบอกแม่ว่า แม่อธิษฐานเองเลยแม่ไม่ต้องให้การอธิษฐานให้ก็ได้ถ้าแม่อยากได้ ถ้าแม่อยากได้ทองจริงแม่ต้องอธิษฐานหลับตาอธิษฐานแล้วก็ให้แม่พูดออกมาให้กัดได้ยินด้วย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยก็อยากได้ยินว่าเขาพูดจริงๆไหมเขาก็ นั่งนั่งอย่างเงี้ยครับหลับตานั่งอธิษฐานบนโต๊ะจีนข้างหน้าก็เป็นเวทีใหญ่ๆแล้วก็ <laughs> คนอื่นเขาก็นั่งกินกันเขาก็ไม่รู้หรอกว่าแม่ทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับแม่ก็บอกว่าเออขอพระเจ้า ลูก พูดประมาณว่าลูกอยากได้ทองนะอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วขณะที่แม่อธิษฐานนะก็อธิษฐานกับตัวเองในใจด้วยว่าพระเจ้าได้โปรดถ้าเกิดพระเจ้าอยากให้แม่รู้ว่าพระเจ้ามีจริงพูดกับตัวเองในใจครับว่าถ้าพระเจ้าอยากให้แม่รู้ว่าพระเจ้ามีจริงได้โปรดพระองค์ทรงอวยพรแม่กัดด้วยให้แม่กัดได้อะไรก็ได้ไม่ใช่ทองก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับให้เขารู้ว่าเนี่ยพระเจ้ามีจริงๆนะอะไรอย่างนี้ก็พูดประมาณนั้นครับแล้วก็อธิษฐานในใจแบบลงท้าย ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนแม่ก็อธิษฐานของแม่เสร็จอาเมนเสร็จปุ๊บอะไรเงี้ยครับก็ โอเคก็นั่งลุ้นกันแล้วก็ ประมาณช่วงที่2หรือที่3ที่จับรางวัลเงี้ยครับเขาก็จะจับทองก่อน ในทองที่เขาจับขึ้นมาเนี่ยแม่กัดสอนป.4 ใช่ไหมครับเขาหยิบขึ้นมาเขาบอกว่าคนที่ได้ทองอันนี้นะครับอยู่สายชั้นป.4 <laughs> สายชั้นป.4 ทุกคนที่นั่งบนโต๊ะป.4 เขาก็ลุ้นกันว่าจะเป็นใครอะไรเงี้ยครับแม่กัดก็ลุ้นด้วยแล้วก็สุดท้ายเขาก็ประกาศว่าเป็นชื่อแม่กัดเองที่ได้ทองอันนั้นไปอะไรเงี้ยครับก็แม่ก็ดีใจมากแล้วก็รีบวิ่งขึ้นเวทีไปกัดก็วิ่งไปถ่ายรูปให้แล้วก็พอแม่เขาลงมาเงี้ยครับก็บอกแม่โอเคเนี่ยแม่อันเนี้ยพระเจ้าให้แม่นะแม่ต้องพูดว่าขอบคุณพระเจ้า แม่ก็บอกว่าขอบคุณพระเจ้าอะไรอย่างนี้ก็เลยว่าโอ้พระเจ้ายิ่งใหญ่มากๆขนาดแม่ยังไม่ได้เป็นผู้เชื่ออะไรเงี้ยครับเขาอธิษฐานแล้วเขาก็ได้จริงๆด้วยแล้วก็ ตอนนี้ก็พยายามบอกแม่อยู่ว่า ให้แม่เปิดใจไหมแบบว่าอยากลองเชื่อดูไหมอะไรเงี้ยครับแม่บอกว่ายังก่อน <laughs> แม่บอกว่ายังก่อนก็ถือว่าก็จะอธิษฐานต่อไปแล้วก็หว่านไปเรื่อยๆครับเพราะว่าเมื่อวันสองวันก่อนก็ได้มีโอกาสคุยโทรศัพท์กับคุณแม่เหมือนกันก็ หว่านล้อมแม่เหมือนกัน <laughs> หว่านล้อมคุณแม่ด้วยก็ค่อยๆหว่านครับก็เชื่อว่าเดี๋ยวสักวันหนึ่งแม่จะรู้จักพระเจ้าครับผม ขอบคุณพระเจ้าครับอาเมนครับ